อ่ะคราวนี้เราจะขึ้นของจริงละนะครับเมื่อกี้นี่ warm นะครับจำนวนเชิงซ้อน เอาละนะจำนวนเชิงซ้อนครับเราจะใช้สัญลักษณ์แทนจำนวนเชิงซ้อนด้วยตัว z นะครับด้วยตัว z ใส่ไปเลยนะครับด้วยตัว z จำนวนเชิงซ้อนคือเลขใดๆก็ตามที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ จดไป Z เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับถ้าน้องเคยเรียนพวกจำนวนจริงมาใช่ไหมครับตัวแปรปกติที่เราเคยเรียนนะพี่ว่านะครับทุกโรงเรียนอาจารย์จะชอบใช้ตัวแปร x เนาะงั้นตัวแปรที่ไม่รู้ค่ามักจะใช้ตัว x แต่ถ้าเป็นจำนวนเชิงซ้อนครับเราจะใช้ตัว z นะครับถ้าน้องเจอ z ใดๆเขียนอยู่ในรูปของ a บวก bi จำนวนเชิงซ้อนคือเลขใดๆที่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ a บวก bi โดยมีกฎว่า a b เป็นจำนวนจริงถ้า a กับ b เป็นจำนวนจริงครับน้องเขียนเข้าไปหน้าตาแบบนี้เราเรียกมันว่าจำนวนเชิงซ้อน นะครับเรียบร้อยเขียนปึ้งเรียกเลยจำนวนเชิงซ้อนนะคราวนี้พอมันกำหนดความหมายแบบนี้ครับมันก็เลยทำให้น้องสามารถอธิบายอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับเช่นถ้าอยู่ดีๆพี่เขียนว่ามีเลขอยู่เลขหนึ่งคือ3บวก 4i พร้อมยังวางปากกาเลยหน้าตอบปากเปล่า3บวก 4i ใช่จำนวนเชิงซ้อนไหม น้องอย่าคิดมากเลยไหมครับ z คือ a บวก bi a กับ b เป็นจำนวนจริงแปลว่า3บวก 4i ใช่จำนวนเชิงซ้อนไหมก็ใช่เข้าใจนะครับถ้าเทียบเคียง a ก็คือเลข3 b ก็คือเลข4พี่เปลี่ยนไหมเป็น5ลบ 9i ใช่จำนวนเชิงซ้อนไหม ก็ใช่ใช่ไหม a ก็คือเลข5 b ก็คือเลขลบ9ใช่ไหมครับพี่กวนตีนสลับข้างก็ไม่ต้องตกใจเป็น 8i แล้วบวก ลบ 8i ด้วยบวก9ใช่ไหมอย่างนี้ใช่จำนวนเชิงซ้อนไหมก็ใช่สลับที่บวกกันจะกลัวหาอะไรใช่ไหมเอา a ให้ถูกข้อนี้ a เป็น 9 b เป็นลบ8ใช่ไหมครับถ้าเทพน้อยปึ๊บปึ๊บพี่ใส่ 7i เฉยๆใช่จำนวนเชิงซ้อนไหม มึงคิดนานๆมึงก็เทียบ A กับ B นั่นแหละไม่ต้องคิดที่อะไรเลยเนาะครับใช่จำนวนเชิงซ้อนไหมใช่ใช่แต่ต่อให้ถูกนะ A เป็นเลข 0 B เป็นเลข 7 เข้าใจใช่ไหมเป็น0กับ7ใช่ปะเวลาเรายังไม่เคยเรียนเนาะพี่ถามครั้งแรกมันจะแบบเอ้ยใช่หรอใช่หรอใช่ไหมพอรู้แล้วก็แหมกูเปลี่ยน 8i 9i ก็รู้เรื่องแล้วนะต่อไปเอาอย่างจ้าบเลย5ใช่จำนวนเชิงซ้อนไหม A กับ B A เป็น 5 B เป็น 0 งั้นใช่จำนวนเชิงซ้อนไหม ก็ใช่ ก็ใช่ สังเกตไหม5จริงๆคือจำนวนเต็มบวก5คือจำนวนจริงและ5กลายเป็นจำนวน เชิงซ้อนด้วยเพราะจำนวนเชิงซ้อนเป็นระบบจำนวนที่ใหญ่ที่สุด ใครๆก็เป็นเชิงซ้อน ถ้าเพิ่มให้อีกไงหน้า0 0ใช่เชิงซ้อนไหม ใช่ A เป็น 0 B เป็นก็0เข้าใจงั้นฟังนะครับถ้าให้พี่อธิบายจำนวนเชิงซ้อนในเชิงระบบครับระบบจำนวนเชิงซ้อนเป็นระบบจำนวนที่ใหญ่ที่สุดของเด็กม.ปลายนะครับจริงๆพี่ใช้ว่าใหญ่สุดนะของม.ปลายนะแปลว่าเข้ามหาลัยนี่อาจจะเจอใหญ่กว่านี้อีกนะครับอาจจะมี quaternion octonion hexanion อีก3เลเวล ซึ่งตอนนี้เอาแค่นี้ก็พ่อมึงเนียนละนะครับนะครับแค่นี้ก็อ๋อเรียนเหี้ยอะไรวะนะครับแล้วเลขพวกนี้นะครับเอาไปศึกษาการหมุนของอะตอมไปศึกษาเกี่ยวกับอะไรการสร้างภาพ3มิติพวก virtual reality ทุกอย่างที่เรียนนะครับเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงบนโลกแต่เสือกเอาไปประยุกต์ใช้กับแอปพลิเคชันได้เยอะมากนะครับเราเรียนแค่นี้ก็เกือบตายละจำนวนเชิงซ้อนแบ่งเป็น2ส่วนเอาเลยนะครับจำนวนเชิงซ้อนแบ่งเป็น2ส่วนส่วนที่1เรียกจำนวนจริง ส่วนที่1เรียกจำนวนจริง ถ้าน้องเห็นอย่างเงี้ยน้องจะเห็นเลยว่าจำนวนเชิงซ้อนกับจำนวนจริงใครใหญ่กว่ากัน เชิงซ้อนใช่ไหมใครเป็นจำนวนจริงคนนั้นก็ต้องเป็นจำนวนเชิงซ้อนด้วยเข้าใจนะครับงั้นมีนะข้อสอบ N อย่างเงี้ยข้อสอบแพทอย่างเงี้ยข้อสอบโรงเรียนอย่างเงี้ยถามเลข5ใช่จำนวนเชิงซ้อนไหมอีเด็กไม่รู้เรื่องแม่งเถียงอีกไอ้จำนวนเชิงซ้อนมันต้องหาค่าไม่ได้ใครสอนมึงจำนวนเชิงซ้อนคือส่วนที่1คือจำนวนจริงส่วนที่2ตัวนี้นะครับถ้าเรียกแบบเท่ๆนะเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง แปลว่าจำนวนเชิงซ้อนจะแบ่งเป็นจำนวนจริงถ้าเรียกย่อๆนะครับกับจำนวนไม่จริง เข้าใจไอ้ไม่จริงเนี่ยคือกูเรียกอยู่คนเดียวนะครับถ้าเอาแบบทางการเรียกว่าจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง ก็คือจำนวนเชิงซ้อนแบ่งเป็นฝั่งนี้หาค่าได้ กับฝั่งนี้ไอ้พวกตระกูลติด i หาค่า ไม่ได้ใช่ไหมเพราะ i เป็นเลขจินตภาพใช่ไหมครับก็หาค่าไม่ได้งั้นถ้าเขียนให้เอาแบบย่อๆแล้วกันนะพี่ขี้เกียจเขียนเยอะๆนะครับเป็นจำนวนไม่จริงงั้นเชิงซ้อนรวมทั้งจริงและไม่จริงหาค่าได้และหาค่าไม่ได้2อันยูเนียนกันถึงจะกลายเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับอ่ะเรียบร้อยจดให้พี่ด้วยเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีละอย่างจะได้เห็นชัดๆทีละส่วนนะครับ ไอ้จำนวนจริงตรงเนี้ยน้องจะเคยเรียนตอนม.4 มันจะมีแบ่งอะไรของมันไปเรื่อยๆใช่ไหมส่วนวันนี้ที่เราเรียนจะเรียนซีกขวานะครับเป็นจำนวนไม่จริงแล้วนะครับเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริงนะครับหาค่าก็ไม่ได้ ถ้าเพื่อนมาถามว่าเฮ้ยเธอไอมันหาค่าก็ไม่ได้เรียนทำไมจะตอบให้สั้นหน่อยนะครับตัวมันเองหาค่าไม่ได้แต่ตัวมันเองยกกำลังสองหาค่าได้ไหม ได้นะงั้นจริงๆมันไม่ใช่ไร้ซึ่งประโยชน์โดยสิ้นเชิงนะครับ และจริงๆเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวเทอมใครเรียนฟิสิกส์นะครับเทอมหน้าใช่ไหมเรียนอะไรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับบางโรงเรียนอาจารย์จะใช้เชิงซ้อนไปแก้แต่ถ้าตามหลักสูตรก็จะใช้ phasor ไปแก้นะครับคราวนี้มันแล้วแต่ว่าอาจารย์ก็จะสอนวิธีไหนนะครับพูดได้หลายแบบ อ่ะเสร็จบนกระดานหรือยัง น้องครับทั้งหมดพี่จะลบ <coughs> เดี๋ยวพี่จะอธิบายคำศัพท์2คำให้ฟังอันนี้เสร็จยัง อันนี้เข้าใจหมดเลยเนาะไม่มีอะไรนะครับง่ายเนี่ยไล่มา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 นะครับเอาว่าตอนนี้ น้องนึกเลขอะไรมั่วๆขึ้นมาตัวหนึ่งเชิงซ้อนหมดเลยเพราะเชิงซ้อนเป็นระบบจำนวนที่ใหญ่สุดเข้าใจนะครับทุกตัวเป็นลูกน้องมันถ้าเรียกเป็นภาษาคณิตศาสตร์เท่ๆจำนวนจริงเป็นสับเซตของจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมอันนี้เป็นสับเซตนะครับเรียบร้อยอ่ะพี่ลบละ อ่ะไล่มาให้หน่อยสังเกตไหมครับว่าบนกระดานจำนวนเชิงซ้อนของเรา จะมีองค์ประกอบ2ตัวตัวหนึ่งคือตัว A อีกตัวหนึ่งคือตัว B ตัว A ครับ จดให้พี่หน่อยตัว A ครับ เราเรียกว่าส่วนจริงจดครับ ฝรั่งเรียกว่า real part R E A L นะครับ real part อาจารย์คนไทยก็แปลตรงๆเลยนะครับส่วนจริงนะครับส่วนจริงส่วนจริงเราใช้สัญลักษณ์ RE real part ครับแล้ววงเล็บ Z ถ้าบางคนถามว่า real part ของ Z ส่วนจริงของ Z เท่ากับเท่าไหร่ตัวอย่างบนกระดานครับตอบเท่ากับ A ส่วนจริงเป็น A นะครับเรียบร้อย B ตัวนี้ครับ B ตัวนี้ครับเราเรียกว่าส่วน จินตภาพ ส่วนจินตภาพครับฝรั่งเรียกว่า imaginary part ตัวย่อครับใช้ im วงเล็บ z เท่ากับ b ส่วนจินตภาพตอบตัว b เฉยๆนะครับไม่ต้องตอบ bi นะครับให้จดก่อนเดี๋ยวพี่พูดไปน้องไม่ได้ฟังหรอก เดี๋ยวถามไปก็ตอบผิด จดไป แปลว่าจำนวนเชิงซ้อนมี2ส่วนครับมีส่วนจริงกับส่วนจินตภาพครับส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ <coughs> เดี๋ยวจดทฤษฎีก่อนนะ จะได้เรียกชื่อถูกนะครับ ถ้า อะไรอะถ้า พี่จะเขียนสัญลักษณ์ดีไหม อ่ะอันนี้แล้วกันนะครับ ถ้าส่วนจริงเท่ากับ0แล้ว z จะเท่ากับ bi เรียก z ว่าจำนวน <coughs> จินตภาพ แท้ <coughs> จำชื่อก่อนเนาะ ถ้าส่วนจินตภาพ เท่ากับ0แล้ว z จะเท่ากับ a เรียก z ว่าจำนวนจริง มีชื่อย่อยออกมาอีก2ชื่อนะครับ จดก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยอธิบายทีเดียว จดซะเต็มเลยจริงๆไม่ได้มีหาเลยเดี๋ยวพูดแป๊บเดียวจบเลยง่ายแต่ชัก แต่อย่าตอบผิดนะ คราวนี้เราเข้าสู่โลกของจำนวนเชิงซ้อนแล้วนะครับ จะมี2 part นะครับมี part ที่เป็นส่วนจริง แล้วก็มีส่วนจินตภาพครับมีส่วนจริงกับส่วนจินตภาพ สอนนี่หันมานี่หน้าเด็กเก่านี่เกือบทุกคนเลยเนาะ หน้าพวกมึงคุ้นมากเลยอะ <laughs> นะครับหันมานี่แบบแม่ ก็พี่สอนคอร์สตอนบ่ายเมื่อวานนะครับเมื่อวาน ให้เด็กยกมือว่าใครเป็นเด็กเก่านะครับก็มันสมัครเต็มห้องนะครับเด็ก140คนมีเด็กใหม่2คน ครับที่เหลือเด็กเก่าหมดเลยพี่ก็โอ้ติวเตอร์เนี่ยหากินง่ายเนาะ หากินกับเด็กเก่าพวกเรานี่แหละนะครับ เนาะก็ดูหน้าพี่ก็เหมือนนะครับ ก็วันพุธพฤหัส พุธนะครับพุธ เขาเชิญไปสอนที่ราชวินิตบางแก้วนะครับก็เลยเข้าไปช่วยเขาสอนนะครับติวแพท เชื่อไหมเด็กสายวิทย์พี่ไปสอนน่ะเขาไปสอนในห้องประชุมอะครับห้องใหญ่ๆหันมา เชื่อป่ะเด็กติวเตอร์ เป็นร้อยอ่ะไม่รู้สึกเลยว่าไปสอนโรงเรียนราชวินิตอ่ะรู้สึกว่ามาสอนติวเตอร์อ่ะคือทุกแถวเป็นเด็กติวเตอร์คุณหน้าทุกคนอ่ะคือแบบอะไรวะนี่มึงยกโรงเรียนมาเรียนเลยไงวะคือแบบไม่คุ้นหมดเลยอ่ะเพราะตอนแรกเขามีกวดวิชาตั้งเยอะนะครับ ไปส่งจดหมายขอเข้าไปติวอาจารย์ฝ่ายแนะแนวเขาก็เลยให้เด็กโรงเรียนเงี้ยโบสว่าจะให้ครูคนไหนเข้าไปเด็กก็โหวตพี่เข้าไป นะครับตอนแรกพี่ก็โหวตกูทำไมวะเพราะพี่ก็ไม่ได้ไปมีชื่อเสียงอะไรมากมายพอเข้าไปโรงเรียนกูอ๋อ ก็มาเรียนกับกูหมดเลยนะครับ <laughs> ก็ตกใจไงแบบอ๋อ นะครับก็เลยกลายเป็นเหมือนไปสอนติวแบบติวเด็กติวเตอร์ครับไปเปลี่ยนสถานที่นะครับยืมสถานที่โรงเรียนไปนะครับ ดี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 แปลกดีแปลกดี <coughs> อ่ะเสร็จหรือยัง <coughs> แต่เมื่อก่อนตอนหนุ่มๆนี่ไปติวเยอะนะครับไปติวเยอะทุกโรงเรียนเลย บางโรงเรียนนี้เขาเชิญไปแบบติวแบบโอลิมปิกก็มีนะครับสอนแบบเน้นโอลิมปิกเลยนะ เขาคัดมาแบบห้องคิงอะไรเงี้ย สอนต้องสอนอีกแบบหนึ่งเลยนะครับคนนี้เก่งมาก บางห้องก็เป็นห้องแบบห้องไปติวโอเน็ตอย่างเงี้ยโอ้ยโอเน็ตนี่แต่ติวสายศิลป์ภาษา นับนิ้วยังไม่ถูกอ่ะ มันกระชากอารมณ์กูมากนะครับกระชากอารมณ์กูมากนะครับแต่ก็สนุกนะมันก็จะได้ประสบการณ์คนละแบบก็สนุกดีชอบ <coughs> อ่ะบนกระดานเสร็จหมดหรือยังดูตัวอย่าง เราเร็วๆไม่ให้จดด้วยวางปากกาเงยหน้า3บวก 4i ต่อพี่ปากเปล่าส่วนจริงเป็น จะคิดทำไม ส่วนจริงเป็น3ส่วนจินตภาพเป็น4เฉยๆน้องครับส่วนจินตภาพคือ b ส่วนจินตภาพคือ b แปลว่าเวลาตอบส่วนจินตภาพด่าไว้ล่วงหน้าเลยนะครับส่วนจินตภาพตอบแค่4เดี๋ยวชอบมีคนถามส่วนจินตภาพชอบตอบพี่ว่า 4i ผิดนะครับต้องตอบแค่4พี่มีลบ 9i บวก8ต่อพี่ก่อนส่วนจริงเป็น8ส่วนจินตภาพเป็นลบ9เวลาพูดอย่างนี้นะครับเด็กตอบได้หมดเลยไปสอบโรงเรียนอาจารย์เขียนอย่างเงี้ยแม่งกลับมาถามกูอีกพี่ค่ะคุณครูก็ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่มันแปลว่าอะไรอะคะมึงก็อ่านสิส่วนจริงของ3บวก 4i ก็ตอบ3ก็จบแค่นี้เองเหรอคะ แล้วมึงใช้กูทำอะไร มึงใช้กูทำอะไรแต่ถ้าเจอแบบนี้ฟับฟลับฟับฟับฟลับฟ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 ลับฟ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 ับอันนั้นนั่นนั่นแน่กูว่างเนาะครับถามหน่อยอันนี้ส่วนอะไร จินตภาพส่วนจินตภาพข้อนี้ตอบ น้องระแวงอะไรพี่ครับตอบ y เฉยๆใช่ไหม มิใช่ใช่ไหมมันต่อไอตัวหน้า i ใช่ไหมมันจะมี y กับใครอีกตัวหนึ่ง ลบ8แปลว่าข้อนี้ส่วนจินตภาพต้องตอบเป็น y ลบ8ส่วนจริง x บวก 9 เข้าใจ พี่เขียนอย่างจ้าบเลยเงยหน้าลบ 5i ปึ้งลบ 5i ส่วนจริง 0 ส่วนจินตภาพลบ 5 มีแต่ส่วนจินตภาพเฉยๆส่วนจริงมันไม่มีส่วนจริงมันเป็น0เราเรียกจำนวนนี้ว่าจำนวน จินตภาพแท้เข้าใจใช่ไหมมีแต่ส่วนที่เป็นจินตภาพไงนะครับเรียกว่าจินตภาพแท้พี่มีเลขลบ8เสยๆเลขลบ8เสยๆแปลว่าส่วนจริงเป็น ลบ8ส่วนจินตภาพเป็น0ตัวเนี้ยเราเรียกว่าส่วนจินตภาพเป็น0เห็นใช่ไหมแปลว่าไอ้เลขนี้เราจึงเรียกมันว่าจำนวนจริงเข้าใจนะครับเรียบร้อยนะครับก็ประมาณแค่นี้ได้เนาะซึ่งพี่ว่าถ้าข้อสอบออกมาถามส่วนจริงกับส่วนจินตภาพตอบไม่ได้กูว่ามันก็ โง่ผิดมนุษย์มนานะครับแต่อย่าดูถูกเด็กไทยเรามีพรสวรรค์เหล่านี้เต็มเปี่ยมนะครับเรียบร้อยเรื่องถัดมา operation อันนี้ง่ายนะพี่ผ่านไปเลยนะครับลบก่อน เดี๋ยวรอบส่วนเราพี่กะว่าเราจะเบรกสักประมาณ 10:30 เนาะ เฮ้ยแต่วันนี้ว่าเฮ้ยปกติห้างมันเปิดไหม 10:30 ยังไม่เปิดนี่ใช่ไหม มันเปิดเท่าไหร่บ่ายสอง ห้างอะไรเปิดบ่ายสอง เอ้ยเดี๋ยวนี้ห้างเขาเปิดกี่โมงพี่เห็นมันเปลี่ยนเวลาเปิดจนพี่งงแล้ว10จันทร์ถึงศุกร์ 10:30อ๋อเสาร์อาทิตย์ 10 โมงนะครับ อันนี้เป็นลูกสาวเจ้าของห้างนะครับนะครับรู้ละเอียดรู้หมดเลยนะครับอ๋อ มันทุกห้างไหมหรือว่าเฉพาะบางห้างพี่ไม่รู้เหมือนกันอย่างเซ็นทรัลอย่างอะไรเขาเปิดอย่างนี้ป่ะ ไม่รู้รู้ซีคอนนะครับเห็นไหมครับว่าลูกสาวเจ้าของห้างซีคอนมานั่งเรียนนะครับนะครับโอ้ อ๋อถ้าเสาร์อาทิตย์นี่เปิดเร็วหน่อยอย่างนี้ป่ะใช่ไหมแล้วห้างเขาปิดกี่โมงอ่ะพี่ไม่เคยรู้เลย อย่างซีคอนนี่เขาปิดกี่โมงห้างดึกๆอย่างเงี้ยเขาปิดกี่โมงรู้ไหม ฮะ สามทุ่มครึ่งเพราะถ้าไปโรงหนังโซนโรงหนังเขาจะเปิดยาวใช่ป่ะมันจะมีพวกรอบ midnight เที่ยงคืนอะไรเงี้ยเคยดูไหมเที่ยงคืนดูไปก็หลับไปตื่นไปอีกทีแม่งหนังจบนะครับนะครับง่วงตายห่านะครับ อ่ะ